เล็กมากเลย
ไม่เรามีจอโปรห้าปะ
นี่ครับ Smile IT Service นะครับผมวันนี้ก็ มีเครื่องนะครับเป็นตัว macbook นะครับ macbook สิบห้า นิ้วนะครับเป็นรุ่น เอ หนึ่งสองแปดหก นะครับผม เครื่องตัวนี้ก็มา
มีจระบีไหมครับ
จาระบี
ใช่
ในอาการ จอลายนะครับเนื่องจากตัวการ์ดจอเนี่ยมันมีปัญหานะครับมันเสียอยู่เนาะ
ตอนนี้มันเล็กขนาดนี้เลยเหรอพี่
ปัญหา
ทำให้ ตัว
ไม่ไอตัวเหล็กมันที่ให้มันแบบ
หน้าจอเนี่ยมันมันลาย
ขยับอ่ะ
นะครับ
มันเล็กขนาดนี้หรือว่าไง
เวลาเราทำการ
ขอดูหน่อย
เปิดเครื่องเนี่ยบางทีมันก็มีอาการที่ค้างหน้าโลโก้ด้วยนะครับค้างหน้าโลโก้ Apple แล้วก็หน้าจอขาวนะครับทำให้
พี่ยกมาทั้งเส้นเลยนะเนี่ย ซ่อมเหรอพี่
เครื่องเนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้เลยรันกราฟิกไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ถึงจะเข้าหน้า
เดินมาไหน
หน้าเดสก์ท็อปหลักได้ก็จะมีเป็นเส้นๆเส้นๆนะครับผม
แข็ง
อาการนี้นะครับก็เกิดจากตัวการ์ดจอนะครับการ์ดจอแสดงผลที่มัน ทำงานผิดปกติ นะครับ
มันเด็กเจ็บมันเล็กขนาดนี้
ทำให้ ตัวเครื่องเนี่ยมัน แสดงผลรันกราฟิกไม่ได้นะครับบางทีก็อาจจะขึ้นจอขาวนะครับบางทีก็อาจจะจอลายเป็นเส้นนะครับ ตัวการ์ดจอนะครับตัวชิปการ์ดจอก็จะอยู่ในตำแหน่งตรงทางด้านนี้นะครับถ้าเราทำการแกะตัวเมนบอร์ดออกมานะครับเมนบอร์ดจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าพอเราทำการแกะตัวการ์ดจอเนี่ยการ์ดจอมันจะเป็น เม็ดตะกั่วนะครับเยอะๆแบบนี้นะครับอย่างนี้ อ่าชิปการ์ดจอจะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับส่วนตัว ซี พี ยู ก็จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ เอช เอ็ม นะครับเป็น เอช เอ็ม แยกก็จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ อ่ะก็ วิธี การแก้ไขนะครับเราต้องทำการยกเปลี่ยนนะครับตัวชิปการ์ดจอนะครับที่อยู่ทางด้านนี้นะครับต้องทำการเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยมัน
เฮ้ยแล้วผมจอดแบบนั้นได้ไหมวะ
มันมีปัญหานะครับก็ ต้องทำการถอดแล้วก็เปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนใหม่ วิธีการเปลี่ยนก็ต้องทำการใช้เครื่องยกชิปนะครับในการ ในการที่จะยกตัวนี้ออกมานะครับเพราะว่า hot air เนี่ยความร้อนมันไม่คงที่นะครับอาจจะทำให้ตัวชิปมันเกิดการบวมได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูบอร์ดวิวนะครับบอร์ดวิวก็คล้ายๆกันนะครับ อ่าคล้ายๆกับตัวบอร์ดจริงเลยนะครับแต่ว่านี้ก็จะมีลายวงจรว่า ลายไหนเป็นชุดไฟไหนนะครับนี่เขาก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับ จี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ พี วี Core จี พี ยู นะครับพวกนี้ก็เป็นลายไฟที่ไปเลี้ยงตัว การ์ดจอนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวชิปการ์ดจอนะครับ นี่เดี๋ยวจะดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านหลังนะครับมันก็จะมีในเรื่องของตัวแรมการ์ดจอนะครับแรมการ์ดจอมันก็จะขึ้นอยู่กับความจุของตัวการ์ดจอเองนะครับ ว่าการ์ดจอเนี่ยเป็นเบอร์อะไรรุ่นอะไรนะครับ ความจุเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องใส่แรมเท่านั้นนะครับ แรมเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดของลูกค้าจะมีทั้งหมดสี่เม็ดนะครับแต่ว่าในบอร์ดอะไรมีแค่ สองเม็ดเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับ
รู้แล้วรู้แล้ว
ตอนนี้อาการการ์ดจอก็ หายไปแล้วนะครับก็ยัง สามารถใช้งานเครื่องได้ตามปกติเลยนะครับอาการนี้ก็จะเป็นอาการแบบเหมือนอาการประจำรุ่นเลยนะครับรุ่นนี้ก็เอ่อเกือบสิบปีได้แล้วนะครับ ก็อาจจะมีแบบ จุดที่มันมีความเสียหายนะครับ นี้ผมก็ลอง
เนี่ยเริ่มร้อน
ลอง test เกมลอง test กราฟิกแล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับปกติ อะยังไงช่างเป้ก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับร้านจะมีทั้งหมดสิบสาขาด้วยกันนะครับ ก็ถ้าใครสะดวกสาขาไหนนะครับก็สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับก็ มีหลายช่องทางนะครับก็จะมี Facebook Fanpage นะครับมี ไอ จี เบอร์มือถือ ไลน์ นะครับแล้วก็
เมื่อคืนกัดกี่โมง
ช่องทางอื่นๆนะครับ ไงวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยว
ไลฟ์สดรอบหน้าครับสวัสดีครับ